สวัสดีครับอ้าวเดย์ทุกที่ครับวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเรา มีภารกิจตอนกลางคืนนี่ก็ประมาณสักเอ่อ กี่ทุ่มมาเนี่ยสามสามทุ่มกว่าจะสี่ทุ่มแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่พนัสเหรอเขาเรียกพนัสพัฒนานิคม อะไรโซนๆนี้ครับประมาณนั้นอะ เอ่อเนื่องจากเรามาเอาพระนะครับอ่าเรามาเอาพระวันนี้มาเอาเหรียญครูบาอริยชาติอริยจิตโต นะครับไปส่งให้พี่บู พี่บูพี่บูพี่บูบูพี่บูบูอ่ะถ้าพูดอย่างนี้รู้จักไหม แฟนพี่ตุ๊กกี้นั่นเองต้องบอกว่าเหรียญรุ่นนี้ดังมากนะครับ แล้วที่ผมต้องเดินทางมารับเองเพราะว่า เออเรา อยากรับผิดชอบแล้วเราอยากส่งพระให้ถึงมือลูกค้า นะครับผมเราต้องทำเองอ่าดึกหน่อยอะไรหน่อยไม่เป็นไรถือว่า ไกลหน่อยนู่นนี่นั่นเราไม่ซีเรียสแต่ว่าเราอยากให้ลูกค้าสบายใจก็คือ เอ่อเรื่องของเรื่องเราเคยส่งขนส่งแล้วของหายนะครับ พอของหายไม่มีใครรับผิดชอบครับแล้วของมูลค่าหลักโอ้โหหลายๆหมื่นนะครับไม่มีใครรับผิดชอบมีก็ไม่ไหวอ่ะตัดสินใจยอม ยอมเอ่อเสียเวลายอม สละเวลาของตัวเองนะครับมารับเองดีกว่าแล้วเอาไปส่งให้ถึงมือเลยนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราก็เดินทางไปเรื่อยๆนะครับผมจะถึงกี่โมงก็ไม่รู้ ไปเดี๋ยวไปชมบรรยากาศการซื้อพระตอนกลางคืนกันนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับเออแต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรมากครับเพราะว่าเป็น พระยกลังกล่องชุดใหญ่ๆอ่าต้องบอกว่าเหรียญรุ่นนี้ประสบการณ์ออกแล้วนะครับ ไม่เก็บตอนนี้อย่ามาพูดว่าลุงงี้นะครับเหรียญนี้จะสร้างโดยพี่ทวนบางแคนะครับรุ่นเศรษฐีแสนล้าน พลาดไม่ได้ครับผมไปเดี๋ยวไปเดินทางกันต่อเนาะ โอ้โหก็ ตอนนี้ก็ดึกแล้ว เชื่อไหมว่าผมยังไม่ได้กินข้าวแต่เช้าเลยครับตอนนี้ก็ประมาณสี่ทุ่มกว่าแล้วก็ ผมยังไม่ได้กินข้าวเลยวันนี้วันนี้พูดเรื่องจริงไม่รู้ว่าผมกินกาแฟไปเมื่อเช้าแก้วเดียวแล้วไม่หิวเดี๋ยว เราคงได้แวะกินข้าวกันสักหน่อย แล้วแบบโอ้โหทางมืดมากอะ ทางมืดเนี่ยอันนี้ร้านอะไรอะ อืม ดูดิดูดิ คือมันมืดมากครับ อ่ะเดี๋ยวไปหาร้านข้าวกันเดี๋ยวเราแวะกินข้าวก่อนเพราะว่า เอ่อ ไม่ไหวเดี๋ยวสมองเบลอร์ อ่านี่นะครับบรรยากาศเลียวๆเลยบอกเลยแล้วถ่ายคนเดียวด้วยวันนี้ไม่มีเพื่อนไม่มีอะไรมามาคนเดียวนะครับอ๋อนี่นี่นี่พัฒนานิคมดูดูดู
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขสามสามหนึ่ง
โอ้โห คือโอ้โอ้โอ้โทษที คนเดียวครับ ถ่ายคนเดียวครับ คือต้องบอกว่า นี่อีกหน่อยเดียว
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสามสามหนึ่งอีกเก้ากิโลเมตร
อีกไม่ไกล ก็คือถึงสัตหีบเลยนะ โอ้โห ตอนแรกเราก็คิดว่าใกล้ๆนะเว้ย โอ้ยสัตหีบเลยเนี่ย เนี่ยดูดิ ไปอีกแค่ร้อยโลเนี่ยสัตหีบแล้วเนี่ย อะไรอะบ้านเกาะโพอะไรอะ โอ้โห ข้าวยังไม่ได้กินเลย อ่ะเดี๋ยวไปหากินข้าวกันตอนถ่ายเสร็จก็ได้ไม่เป็นไร เอาแล้วถึงแล้ว อ๋อพี่เขาปักหมุดมาเป็นปั๊มเอสโซนะครับ ก็ พี่เขาน่าจะเป็นเจ้าของปั๊มเนี่ย ก็เดี๋ยวไปชมบรรยากาศอาจจะมืดบ้างอะไรบ้างไม่ว่ากันนะเพราะว่าวันนี้ผมก็ถ่ายมาคนเดียวตลอดทางเลย นี่โอ้โหนี่มีงานอะไรด้วยข้างหลังไม่รู้นะเพราะผมหิวข้าวมาก อันนี้มันจะห้าทุ่มแล้ว เอออ่ะไปเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันหน่อยนะครับว่าตอนคืนเวลาแบบเออ เราเป็นมือใหม่แบบว่ามาซื้อขายพระกันอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ตกลงราคากันมาเรียบร้อยแล้วก็มาดูมานัดรับของอะไรเงี้ยจะได้ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็จะได้รู้กันว่าเออเนี่ยผมอีกร้อยโลผมถึงสัตหีบแล้วนะเขาเรียกพนัสนิคมไม่โคตรไกล ไกลมาก ตอนแรกผมคิดว่าไม่ใกล้ๆ โอเคโอเคไปไปชมกัน ไม่มีใครอยู่เลย นี่ นี่ครับ เอ่อตอนนี้พี่เขาก็เดินมาแล้วนะ อาจจะมีเสียงรถหน่อยต้องขออภัยนะครับ <laughs> เร็วๆกันหน่อยวันนี้ นี่พี่เขาเดินมาแล้ว สวัสดีครับ <laughs> อ๋อ ดูเช็คก่อน โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่าย YouTube หน่อยครับ อ่าทำเป็น story หน่อยครับ นี่ครับทุกคน เหรียญครูบายชาติแบบลุ้นข้างในนะฮะ มีเนื้อเงิน สองเหรียญนะครับผมนี่พี่ชายเขาเมตตานะครับ ออกมากลางดึกเลย โอ้โห นี่ขายไหนของโต๊ะอะ โอเคครับพี่ เดี๋ยวพี่ถือไว้ก่อน อ่ะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะ ไปจ่ายเงินพี่เขานะเดี๋ยวใช้การโอนเอาแล้วกันนะครับเดี๋ยววันนี้ก็ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปหาข้าวทานกันโอเคครับ ครับผมก็เรียบร้อย เรียบร้อยไปนี่ ได้ของแล้ววันนี้ ก็เดี๋ยวเอาวางไว้บนรถแล้วเราก็ ตอนนี้ผมอยู่ <laughs> เหมือนมาเที่ยวงานวัดเลยนะเออเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศงานวัดด้วยคือผมยังไม่ได้กินข้าวแต่เช้าแล้วนะครับ ก็อ่ะเฮียเขาบอกว่านี่เลยแวะกินงานวัดเลยบอกโหสบายเลยผมมีของกินเยอะแยะเลยวันนี้ไปเดี๋ยวไปชมบรรยากาศงานวัดกันดีกว่าเนาะ โอ้ย เหมือนบรรยากาศเด็กๆเลยอะ คือจะบอกว่า เป็นบรรยากาศเด็กๆเลยอะแบบงานวัดเลยอะ เออดูดิ ข้างหน้ามีของกินมีของเล่น มัน เออเอออ๋อมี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 เครื่องเล่นใหญ่ๆด้วย นู่นนู่น เออเหมือนนี่คล้ายๆพวกแบบดรีมเวิลด์อะไรเงี้ย อ่ะเดี๋ยวเราไปหาของกินก่อนดีกว่า รอตายแล้วมื้อนี้ ก๋วยจั๊บหมูกรอบมื้อเช้าของผม อ่ะเดี๋ยวกินกันเสร็จแล้วเดี๋ยวก็กลับละโอเค เอ่อก็เรียบร้อยแล้วนะครับก็ทานข้าวไปแล้วก็ได้แมลงทอดมาถุงหนึ่ง นะฮะ เออก็ อยู่นานไม่ได้ครับ เนื่องจากเมื่อกี้นั่งกินข้าวอยู่ ชาวต่างชาติเขาจะล่อกันแล้วฮะ พี่ๆจากประเทศเมียนมาจะล่อกันแล้ว เอออยู่นานไม่ได้ครับ เดี๋ยวโดนลูกหลง <laughs> เออโอ้โหมาเป็นแก๊งเลยมีงานมีดนตรีอะไรเงี้ย เออที่ผมนั่งกินข้าวนี่เหมือนประเทศเขาเลยนะพี่เชื่อไหม เออผมผมเหมือนเหมือนเหมือนนั่งเหมือนนั่งเหมือนนั่งอยู่ที่ประเทศเขาเลยนะ <laughs> เนี่ย นี่นี่พี่ๆเขาเอา เออนี่ เออก็โอเคเดี๋ยววันนี้ก็ขับรถกลับนะก็ดูว่าจะถึงกันกี่โมง แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปส่งของกัน นะครับผมไป โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขับรถกลับกรุงเทพก่อนแล้วกันนะครับ อ้าวโหก็ดึกเลยนะครับเมื่อคืนก็ดึกหน่อย อ่าตอนนี้ก็ มาส่งของพี่บูเรียบร้อยแล้วพอดีพี่บูติดธุระก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปด้วยนะครับก็ไม่เป็นไร ก็ผมมาที่พันทิพย์งามวงวานเมื่อกี้นี้นะครับแล้วก็ เรียบร้อยแล้วโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะเพราะว่า ก็อยากให้ดูแบบว่าเออเราเป็นมือใหม่อะไรเงี้ยเราทำอะไรได้เราก็ถ่ายถ่ายลงไปก่อนเป็น story เราเก็บไว้ ให้ลูกให้หลานเราดูเฮ้ยพ่อเป็นงี้นะอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยเออ อ่ะโอเค ก็ตามนั้นครับฝากกดติดตามนะครับแล้วก็ใครที่สนใจพระเครื่อง รุ่นไหนอยากได้รุ่นไหน อ่ามีงบประมาณเท่าไหร่อะไรยังไงลอง ทักเข้ามาคุยกันได้นะครับทักเข้ามาคุยกันได้นะครับที่เพจ เดย์ทุกที่ FC ภาษาไทยนะครับ เดย์ทุกที่ FC ภาษาไทยครับผมทักมาถามได้ครับพี่เดย์ครับเอ่อองค์นี้เอ่อ ได้ไหมอะไรยังไงอย่างนี้นะครับลองส่งมาแล้วกันนะครับ โอเคบางทีพระเครื่องอาจจะเปลี่ยนเป็นมูลค่าให้คุณได้ นะครับผมจัดไปครับ บ๊ายบาย